สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมหวานอร่อยๆมาให้ได้ลองทำทานกันอีกแล้วค่ะ กับเมนูขนมถ้วยลาวา หรือขนมโนนามานิสนะคะ ก็เป็นขนมสัญชาติอินโดบวกมาเลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวไส้ลาวากันก่อนเลยนะคะ ก็ใช้น้ำเปล่าจำนวน 200 มิลลิลิตรค่ะนำมาผสมกับหัวกะทิอีกจำนวน 200 มิลลิลิตร วันนี้ครัวบ้านหนูก็เลือกใช้เป็นหัวกะทิกล่องตราอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะ หัวกะทิขาวข้นหอมมันไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ ต่อมาก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ 1 ช้อนชา ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 20 กรัม ก็คนให้แป้งละลายค่ะ ได้แล้วก็จะนำไปกวนในกระทะกันต่อนะคะ ก็กรองผ่านกระชอนสัก1ครั้งค่ะ ตัวแป้งขนมของเราจะได้เนียนๆนะคะ ค่ะ จากนี้เราก็จะกวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนตัวแป้งของเราข้นขึ้นนะคะ ก็คนติดพายแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วรอให้เย็นค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมในส่วนอื่นกันต่อเลยค่ะ เราก็จะใช้ไข่ไก่นะคะจำนวน 1 ฟองค่ะ ตีจนขึ้นฟู เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะจำนวน 130 กรัม ก็ตีให้น้ำตาลละลายนะคะ ได้แล้วเราก็จะใส่ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะจำนวน 110 กรัม คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ จากนี้เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ก็ใช้เป็นหัวกะทิกล่องตาอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะแบ่งผสมทีละครึ่งนะคะ จะได้ละลายแป้งได้ง่ายๆค่ะ ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนี้พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมในส่วนที่ 3 กันค่ะ ก็ใช้แป้งข้าวโพดค่ะจำนวน 20 กรัม ตามด้วยหัวกะทิกล่องตาอร่อยดีค่ะจำนวน 100 มิลลิลิตร เกลือป่นเศษ1/8ช้อนชา จากนี้ก็คนให้ตัวแป้งละลายก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะจำนวน 100 มิลลิลิตร คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนี้เราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ โดยเราจะแต่งสีเพิ่มค่ะ ใช้สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนะคะจำนวนเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ความเข้มตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราก็จะกวนด้วยไฟอ่อนนะคะ จนส่วนผสมทั้งหมดของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ ค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะยกลงจากเตานำไปผสมกับส่วนที่2ที่เราเตรียมไว้กันค่ะ ก็เทในส่วนที่2นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนี้ก็คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจากนี้เราไปเตรียมหยอดขนมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับถ้วยที่ใช้นึ่งขนมวันนี้ก็เป็นถ้วยน้ำจิ้มไซส์เล็กนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีจะใช้เป็นพิมพ์อย่างอื่นก็ได้ค่ะ พิมพ์ซิลิโคนหรือว่าถ้วยตะไลก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เราก็นำมาทาน้ำมันให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาหยอดในส่วนของใบเตยกันก่อนเลยนะคะ หยอดลงไปประมาณ3/4ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไส้กะทิลาวานะคะ ก็หยอดลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ได้แล้วเราก็จะนำมานึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟอ่อนเป็นเวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ เมื่อขนมสุกแล้วนะคะ เราก็จะยกลงจากเตาแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เดี๋ยวจากนี้เรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะ นี่นะคะ เมนูขนมถ้วยกะทิลาวาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวเนื้อขนมของเราก็จะมีความนุ่มหอมหวานพอดีค่ะ ตัดกับไส้ลาวาที่มีความมันเค็มนิดๆนะคะ ก็ถือว่าอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ